จะลงแล้วนะ
เฮ้ยเด็กคนนั้น ฉันก็บอกไงว่าไปเล่นไกลๆหน้าฉันเห็นแล้วมันหงุดหงิด ต้องเคลียร์กันอีกรอบ
จะลงแล้ว
เฮ้ย ขึ้นมา
เอ้าทำไมอ่ะ
ให้มันที่ของฉันฉันก็บอกแล้วว่าไปเล่นไกลๆไง
เอ้าแล้วทำไมฉันมาก่อนฉันไม่ได้เล่นก่อนอ่ะ
นายรู้หรือเปล่าว่าฉันคือนักเลงประจำหมู่บ้านสนามก็มีทำไมไม่ไปเล่น
เออทำไมนายใจร้ายจังอ่ะทุกคนก็มีสิทธิ์เล่นเท่าเทียมกันไม่ใช่หรอ
รีบออกไปเลยนะไม่เกี่ยวไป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 
เออก็ได้ก็ได้ครับ
ฮึมสักใจจริงๆเลยได้เก่งไอ้เด็กอ้วนนั่น เอาละเดี๋ยวฉันจะมาเล่นต่อแล้วกัน โอ้ยล้มสไลเดอร์ โอ้ยเจ็บ ใครก็ได้ช่วยด้วย
เอ้าพี่คนนั้นล้มนี่นา ฮะไม่ช่วยหรอก เห็นอยากรังแกเรานักหนา ชิไปก่อน